หาไม่อีกเนี่ยพะนะว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมาในเก่านะครับวันนี้ผมพาพี่พน้องนะครับ มาสำรวจอัปเดตราคางัวควายนะครับ อยู่ที่ตลาดบ้านสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นตลาดน้อยๆนะครับ แต่ว่ามีงัวควายเป็นตลาดงัวควายนะครับ แต่ว่ามีงัวควายพ่อให้พี่น้องได้เลือกสรรเทียมขั้นเป็นตลาดราคาเบาๆราคาถูกครับตั้งนี้ให้พี่น้องได้เปรียบเทียบราคางัวควายในคอกนะครับว่ามันถูกกันแพงส่ำใดช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ถือว่าเป็นหน้าที่ท่องของคนซื้อนะครับ พี่น้องได้ซื้องัวงามๆราคาถูกๆ
เอานั่นยกที่หนึ่งขึ้นแล้ว
เอา เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจราคากันเลย
เอาแม่ไว้จัดการ
เอาแม่อ้วยแม่อ้วยเอาท่านนี้ก่อนก็ได้แม่อ้วยสวัสดีครับแม่อ้วยไอ้น้องม่วงบอระบือ
สวัสดีค่ะ จ้า
มื้อนี้ได้มักโตแม่
สองตัวพอได้ขายเนาะไปขายให้แน่
สองโตบ่ได้ขายเอาเดี๋ยวสิได้ขายมื้อนี้ละ
เอาราคา ผมมีปูเนี่ยปูถือง่ายถือเนี่ยผมอ่ะ
<laughs> เอาแม่อ้วยได้งัวผูมาติแม่
อันนี้ของแม่อ้วน
จ้าหัวผูมา
โอ้
งัวผูงัวผูครับ
ค่ะ
ห้องขึ้นเบิ้ง
สายผูสายขุน
ห้องเบิ้ง
สายผูผูน้อยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ผูน้อยล้อๆครับนี่ แต่ว่าเนื้อหนังได้เนาะพ่อเนาะ
จ้า
ตัวนี้กี่บาทแม่
คู่นี้35ค่ะ
คู่นี่โอ้สองโตสองโตครับพี่น้อง
จ้าจ้าสองตัวสองตัว
คู่นี่ 35ครับนี่งัวผูได้อพี่น้อง
จ้า ต่อรองได้เด้อค่ะ
แข้งขาใหญ่ดีเอาแต่ว่าตัวนี้ได้ใหญ่หนาได้อครับพี่น้องได้สีพร้อมสองตัวได้อพี่น้อง35,000 บาทครับ โอ้นี่ครับรอครับพี่น้องนี่ตัวนี้แข้งขาใหญ่สองตัว35,000 บาท เอามื้อนี้เพิ่นว่าบ่ได้ขายได้ขายแน่ละบัดนี้ <laughs> พี่น้องนี่
จ้าจ้ามา
งัวผูงัวผูโอ้แต่ว่าตัวนี้ได้ยาวเด้อพี่น้องสองตัว35,000ครับบ่แม่นงัวตัวเดียวเด้อพี่น้องนี่ไปขุนเอาข้าวเดียวก็ได้ตัวละ30,000น่าจะได้ครับปีนี้ อันนี้ครับพี่น้องสองตัวงัวผูครับเปิดราคาเบาๆพี่น้องเบิ่งครับนี่แข้งขาใหญ่นะครับสองตัว35,000ราคาต่อรองได้นะครับ
จ้า
ต่อรองได้ส่งได้นะครับแม่เว้ยเนาะ
จ้าจ้า
เอาแม่เว้ยฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
087ค่ะ
087
916
916
2539
2539แม่อ้วยบรบือได้ไหมเนาะ
ค่ะ จ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆแม่ขอให้โชคหมานครับสวัสดีครับผม
จ้า จ้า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 
ไปพี่น้องนี่ครับงัวผูครับพี่น้องหนังหนาดีนะครับสองตัว35,000ครับเอาเปิดราคาเบาๆเลยเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเอาห้อยเทพบรบือ
ครับผม ครับ
มื้อนี้ได้มักโต
วันนี้ได้มาเบิ้งครับผมบ้านนี่ขายหมดแล้ว
หมู่บ้านขายเบิดแล้ว <laughs> หมู่บ้านขายเบิดแล้ว
ครับ ครับ
มาเบิ่งเขาขาย
มันถือหลายมันถือหลาย
มันถึกหลาย
แม่มันก็ตัวใหญ่บางครั้งไม่เห็นดิครับ
หมู่บ้านไทยเปิดนะครับข้าวเดียวขายแล้วครับพี่น้องนี่ตลาดงัวนะครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ
ครับครับครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับผมหัวงาม
อ่ะเบิ่งทางนี้ก่อน โอ้เนี่ยครับพาพี่น้องเบิ่งชมบรรยากาศการซื้อการขายครับ
ตอนนี้กินต่อ500แต่ว่ามันก็ได้หลายอยู่ดอกแต่ว่ามัน
ของไผเนาะตัวนี้ครับ
คนตัดได้หลายโพด
เอาตัวขายไปพ่อตัวนี้ขายไป ขายกันละเต ฮะ เตบ่ลูกของผู้ใดเนาะ
เป็นไว้จะเป็นผู้บาท
อ่ะย่างมาเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้มันนี่มีควายนะครับพอพันธุ์ควายก็มีนะครับควายงามครับควายงาม เอาทายควายก่อนบัดนี้ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับผม อันนี้มาแต่ไสครับนี่ บลบือเฮานี่ฟาร์มไหนนี่ อันไหนครับพ่อ อ๋อก็เกียรติฟาร์มเนาะโอ้ก็เกียรติฟาร์มควายงามเลยพี่น้องนี่ เอาเป็นพอพันธุ์ ลูกผู้ใดครับตัวนี้ ลูกเบิ้มพันล้านเอาพี่น้องนี่ลูกเบิ้มพันล้านครับควายงามครับพี่น้องนี่อายุจักปีจักเดือนบ่แม่19 เดือนครับป้าอย่างไงเลยพี่น้องเป็นพอพันธุ์ ลูกเบิ้มพันล้าน19 เดือนแข้งขาครับอัตลักษณ์ บักพร้าวไงครับนี่อัตลักษณ์ควายไทยครับ รอๆเลยเนาะ โอ้แข้งขาไงครับ ข้ออ่องตรงน่องขาวนี่ สูงประมาณเท่าไหร่แม่ตัวนี้148เนาะพี่น้องนี่ลูกเบิ่มพันล้าน19 เดือนครับ โอ้ใหญ่แห้ง ตัวนี้เอามาโชว์หรือมาขายแม่
เอามาขายละค่ะ
เอามาขายเนาะเอามาขายทั้งโชว์พร้อมละเอาพี่น้องนี่ลูกเบิ่มพันล้านครับผู้ใดต้องการ หาควายงามเขาคอกเขาฟาร์มครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ90,000ที่นี่ ผมว่านี่เปิดแสนกว่าวันนี้ เอาพี่น้อง90,000 บาทครับลูกเบิ่มพันล้าน19 เดือน โอ้ช่วงมันพีคๆมันแสนกว่าวันนี้ตัวนี้เนาะแสนสองแสนวันนี้ครับตัวนี้ เอาเป็น ลูกเบิ่มพันล้านอายุ19 เดือนนะครับเปิดไว้ที่90,000 บาทครับ ป้ายังสูงใหญ่ได้อีกหลายนะพี่น้องนี่แค่19 เดือนว่าถึง2 ปีนะครับ นี่ ต่อรองได้ป่ะแม่ ต่อรองได้เนาะส่งได้เนาะ พี่น้องลูกเบิ่มพันล้าน อายุ19 เดือนแข้งขาใหญ่บักคักเลยครับพี่น้องเอาเมืองไทย เพื่อมีคนมัก อนาคตพอพันธุ์ครับราคาแค่90,000นะครับตัวนี้ ฝากเบอร์พี่น้องได้ไหม
098
098
884
884
2104
2104ของก่อเกียรติฟาร์มนะแม่เนาะขอบคุณหลายๆแม่ขอให้โชคๆมันๆครับสวัสดีครับผม อ๋อได้งัวมาดิพ่อแม่ เอ้าแม่ว่าได้งัวมา <coughs> โอ้พอดีแหละมีคนอยากเบิ่งงัว พ่อพันธุ์ อ่ะพี่น้อง โอ้อันนี้ลูกผู้ใดครับนี่ ฮะ CY เต ลูก CY 096เต อ่ะเป็นงัวผูครับอนาคตพ่อพันธุ์ครับพ่อคุ้มฝูง ตัวนี้ได้จักเดือนครับจักปี13 เดือนป้าพี่น้องได้ปีเดียว <laughs> ปีเศษๆครับพี่น้องได้ปี1 เดือน สูง147ครับอนาคตพ่อพันธุ์พ่อคุมฝูง โอ้เง่าครับเนาะตัวนี้เนาะ เอาสีก็ได้ครับพี่น้องอายุแค่13 เดือน ตัวนี้มีใบหลอดป่ะแม่ มีใบมีหลอดเนาะ คนใดมองหาอนาคตพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องนี่เปรียบเทียบราคางัว พ่อพันธุ์ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่แม่49,000 บาทครับพี่น้องนี่เอาได้เป็นอนาคตพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงได้ โอ้ ตัวเด็กยาวนะพี่น้องเกือบ150นะครับ148ครับอายุแค่13 เดือน พี่น้องเปรียบเทียบราคา งัวพ่อพันธุ์ในอนาคตครับตัวนี้เปิดไว้ที่ 49,000บ่แม่49,000นี่ราคาต่อรองเลยนะครับ ลองกอเกียรติฟาร์ม รอครับพี่น้องนี่เอาแต่ว่าสีใดเลยครับ เบอร์เดียวกันเลยนะแม่เนาะ49,000ครับพี่น้องอนาคตแม่พ่อพันธุ์ ฝากเบอร์พี่น้องได้แม่เอาเบอร์อีกรอบ
8
098
884
884
2104
2104ของแม่ยังครับ
แม่ยุ่นค่ะ
แม่ยุ่นจากกอเกียรติฟาร์มเนาะแม่เนาะขอบคุณหลายๆแม่ขอให้โชคหมานครับ
นี่ออกพุ่นน่ะคันบ่เอามีดบาด
แม่สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
มาแต่ไสแม่
แม่ลูกจ้า
แม่ลูก
ค่ะ
มาแต่ไสบ้านเฮา
บ้านหอกองน้องโดนนี่แหละค่ะ
หอกองน้องโดนบรบือเฮาเนาะ
จ้า จ้าจ้า
เอามื้อนี้ได้แม่ลูกเด้ แม่ลูกผู้ครับอยู่ใกล้กันกับงัวผู้ อันนี้ลูกโตที่ไรแม่ตัวนี้
ลูกแรกค่ะ
แม่ลูกแรกบ่
จ้า
ความสูงแม่ก็สิประมาณ150เนาะ
จ้า
150ครับแม่ลูกแรกครับลูกผู้แม่ทับไป
ยังเลยค่ะ
ยังเนาะแม่ท้องว่างครับเอายังนมลูกผู้ดิมันกินนมดีเด้แม่สิจ่อยเด้
ท้องว่าง จ้ากินดีแม่นค่ะ
<laughs> เพราะว่า
มันกินดูดู
มันดูดแห้งครับ
แม่นค่ะ กินดูอีหลี
มันกินหลายงัวผู้ครับ นี่แม่ลูกลูกผู้
จ้า
คู่นี้ห้องเท่าไหร่แม่
เปิดไป 39,500
ฮะ 39,500เนาะโอ้เป็นแต่กินหญ้าดีนะมั้งนะหญ้าแห้งก็กิน
จ้าต่อรองกันได้ จ้ากินดี
อ่ะงัวบ้านหนองโดนหมู่2ใช่ไหม
หมู่ 7
หมู่7นี่เนาะหมู่7ครับ
บ้านหอกอง
บ้านหอกองอ๋อบ้านหนองโดนจะหมู่2เนาะ
จ้า
ครับ39,500ครับงัวผู้แม่ลูกลูกผู้ ต่อรองได้นะแม่เนาะ อ่ะนี่พี่น้องโอ้ลูกปู่กันไงแล้วครับลอยเด้อ39,500ครับ ฝากเบอร์พี่น้องได้แม่
เบอร์บอกค่ะ
ครับผม
093
093
535
535
2661
2661 ของแม่ยังครับ
จ้า ห้อยแก้ว
แม่แก้วเนาะจากบ้านหนองหอกอง
จ้า จ้า
เอาขอบคุณ
จ้า
<laughs> บ่มีปลายได้บ่ <laughs> นายหอยมาต่อละบ่มีปลายเสียว30,000ครับ <laughs> อ่ะเนี่ยบรรยากาศซื้อขาย
ไปไหนไป500อ่ะ
หัวใจเดียวกันหมดนั่นล่ะ
เอาเบิ่งบรรยากาศกันต่อรองราคาเอาแม่นางครับแม่นางแม่นางสวัสดีครับผมแม่นางจากเมืองพล มื้อนี้ได้ตัวใดมาแม่ สาวน้อยเต เอาได้แม่สาวน้อย <laughs> ลูกผู้ใดครับ
บ่รู้จักจ้ะ
บ่รู้จัก <laughs> แต่ว่าได้ยาวดีเนาะตัวนี้เนาะ
จ้ะ
แม่สาวน้อยหัวหลุนครับตัวนี้ได้ยาวครับ
ว่าธรรมชาติ
โอ้ ยาวๆเชียงๆเลยเนาะ สูงประมาณ125นี่นะประมาณนี้ครับ
30
30ป่ะประมาณนี้เนาะบวกกันไปเนาะ พี่น้องแต่ว่าได้หนายาว ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่แม่นาง
37จ้ะ
37,000 บาทเนาะพี่น้องได้สาวน้อยครับพี่น้อง
หนาๆจ้ะ
อยากได้แบบบอกแม่พันธุ์ อ่ะ
หนาๆบดๆ
นะติดโบสครบเครื่องเชื่องเชื่องอ่ะพี่น้องนี่30,000เท่าไหร่แม่
37,000จ้ะ
37,000 บาท 7,000 บาทเนาะ
ต่อรองเลย
ราคาต่อรองเลยครับ อ่ะเป็นแต่เชียงเนาะตัวนี้เนาะเชียงดีเนาะ อ๋อเรื่องดีครับพี่น้องเอาเอ๊ะอยู่นิ่งดีครับพี่น้องแต่ว่าได้ยาวครับตัวนี้
ยามมัน
37,500ครับงัวแม่ไอ้นาง
จ้ะ
เมืองคน
ตัน
อ่ะถ่ายครับพี่นายกกหางไงเครื่องดำนะครับ หางลามดีเนาะ ต่อรองได้นะแม่
ค่ะ
ฝากเบอร์พี่น้องได้ไหมแม่นาง
080
080
750
750
3898ค่ะ
3898แม่นางเมืองพลขอบคุณครับผมขอให้โชคมันครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ มาลงแม่ลูกให้แน่ค่ะ
ตัวไหนแม่ตัวไหน
แม่ลูกราคาห้อง60,000
แม่ลูกลูกปูลูกแม่แม่
แม่ค่ะ
ง่วงมาได้ใส่นี่
ว่ามาตะโกโส
โกสุมพิสัยโอ้
บ้านหนองสะพัง
หนองสะพางทางไปขอนแก่นเนาะทางไปทาพาครับ ลูกผู้ใดแม่ตัวนั้น
68
KF68 แม่นี่สูงประมาณ 150บวกขึ้นละเนาะ
แล้ว ไอ้เขียวมันอยู่ยังไงไอ้เขียว
150บวกอันลูกแรกหรือลูกตัวที่สอง ลูกสองเนาะกำลังกินนมนะพี่น้องแม่สูงประมาณ150บวกละ ลูกสองนะครับ แม่บ่เรื่องครับเนาะ เดี๋ยวผมติดไปถ่ายลูกพี่น้องเมืองนะครับ แม่ทองว่าง <laughs> เดี๋ยวทางนี้กัน อ่ะนี่ครับพี่น้อง อ่ะแม่ลูกลูกแม่ ลูก K68ครับ ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่แม่66เต60โอ้60ถ้วนครับพี่น้อง60,000ถ้วนครับ แม่ลูกลูก K68นะครับ ลูกตัวที่สองนะครับตัวนี้เปิดไว้ในราคา60,000 บาทครับ เดี๋ยวยางออมกัน อันนี้ของใคร แม่ลูกลูกแม่นะครับลูกเคฟ68เปิดไว้ในราคา 60,000 บาทอันนี้งัวมาแต่ไอ
มาตะบันน้องสะพังค่ะค่ะ
โกสุมเนาะแม่เนาะ ราคาต่อรองเลยเนาะ
ได้ค่ะ
เอาฝากเบอร์พี่น้องได้ไหมได้ไหม
082
082
197
197
7792ค่ะ
7792เนาะของแม่ยังครับ
ค่ะ พอหวานค่ะ
พอหวานเนาะพอหวานหนองสะพัง
จ้า จ้า
ขอบคุณหลายๆแม่ขอให้โชคหมานสวัสดีครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับคือบรรยากาศซื้อขายครับตลาดคึกคักนะครับพี่น้องวันนี้คนหลาย ก็ไปทางนี้คนก็หลายครับ <laughs> เอามาต่อรองราคาล่ะครับงัวแม่นางเอานี่ครับตัวนี้เป็นตาหักดีหนาดีมันยาวดีครับตัวนี้ เอาพ่อสวัสดีครับผม มีอีกตัวพ่อมาเนี่ย เป็นแม่ลูกที่พ่อ
แม่ลูก 47,500
แม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้องอ๋อมื้อนี้งัวเลี้ยงหลายนะครับแม่ลูกหลาย แม่ลูกลูกแม่ แม่ทับไปพ่อ
แม่มัน2 เดือนแล้วเด้นี่ไปพ่อ
แม่ท้อง 2 เดือนมีใบทับกับไผ
แม่นแม่นแม่น
ทับกับไผพ่อ
ฮะ
ทับกับผู้ใด
รับประกันเองเนาะ
แต่ว่ามีใบเนาะ
เออมีใบ
มีซื้
บักกี้ตันนี่ยังนะ
อสองได้สามครับแม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่
ก้มสูงแม่มา150บวกนะครับ
เออ150
คมนี่เท่าไหร่พ่อ
ผมนี่47,500
แม่คุ้มแห้งครับเอ้าถือว่า
41,750
ราคาคุ้มเลยครับพี่น้องเลย40กว่านี่ 47,500 ซื้อสองได้สาม
นี่มาบอกว่าโทษนะเขาเจ้าที่เอาตัวน้อยไปน้ำ
งัวมาได้ใส่แล้วพ่อ
ฮะสารคามครับสารคาม
งัวมาได้ใส่สารคามเนาะ
แกดำ
อ้าวลูกแม่พร้อมนะครับพี่น้องเนี่ย ลูกก็หนาดี
เออเนี่ยมันเหลือแต่สองสามตัวนี่
ซื้อสองรุ่นสามครับ 47,500
เออเนี่ยเบอร์โทรฝากเบอร์โทร
เดี๋ยวฝากเบอร์เอาพ่อฝากเบอร์โทรพี่น้อง
081
081
107
107
3793
3793
ไม่ใช่สุนิต
พ่อสุนิตเนาะจากแกดำนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผมครับ
ขอบคุณหลายๆพ่อไปชมมันครับสวัสดีครับพ่อ
เดี๋ยวว่าก็จะพาเราตัวน้อยๆเพราะไป
เออเอาตัวน้อยนะ
เอาสาวน้อยสาวน้อยดินี่
เออเนี่ยสาวน้อย
เอาสาวน้อยขนาด
13,500 13,500
กระทัดรัด เอาสีแดงดีนะพี่น้อง
แดงแดงเข้มเลย
หนาดีหนาดี
หนาดีได้บวชได้เคียง
โอ
ออก้แม่แล้วจะโดนแล้ว
เออ
จะบาทก่อนตัวนี้
13,500
13,500เอาผู้ใดงบหน่อยก็ซื้อได้ครับพี่น้องเอา
นี่ละงบหน่อยเตรียมมาน้ำ
สาวน้อยสาวน้อยครับตัวนี้สาวน้อยเอา
เตรียมหมกพวกดิ
เป็นตะหักดีครับ
เบอร์เก่าแหละเนี่ยเบอร์ไม่ใช่คือเก่าแหละ
13,500 เบอร์พ่อสุนิตคือเก่านะครับตัวนี้
เออเบอร์นั่นละ นี่ก็
ต่อรองได้ ครับพ่อขอบคุณครับผม
ครับผมครับผม
เอามาเบอร์ใกล้ๆนี่บัดนี้เอา พ่อพ่อยสวัสดีครับผม พ่อพ่อยสวัสดีครับผมวันนี้ได้ตัวไหนบ้างพ่อ
ได้งัวน้อยมา
ปลาแม่สาวน้อยทีนี้ โอ้หนาดีหนาดีตัวนี้ เจ๊บาก็26,000เอาพี่น้อง26,000ครับแม่สาวน้อยครับหนาๆแดงๆบ่ได้งวดนมมาที่พ่อวันนี้ มันลุบทุน <laughs> มันลุบทุนถึงว่านม <laughs> มันขายถือบนเนาะโอ้พี่น้องตัวนี้โกหางไงนะครับนี่
ผู้ใดก็ให้แต่ลูกเท่าไหร่งัวนมก็เลยบ่เอา
โอ้ เอาดำดีนะโบดดีตัวนี้
คุณดูดิ เบิ่งผมสิไล่ออกให้เบิ่ง
หนาไง เอาได้ขายมื้อนี้ละตัวนี้เอา26,000เนาะตัวนี้เนาะ พี่น้องแม่สาวน้อยครับตัวนี้งามอยู่เด้อครับ ลึงก็ยาวดี
26,000
26,000
ครับ
ฝากเบอร์พี่น้องได้ป่ะ
ครับครับแหมหมู่เจ้าเบอร์เลย
<laughs> บ่รู้จักเบอร์
ไปเลยเด้อเบอร์ จำเบอร์ของ
จำเบอร์ของบ่ได้เอาบ่ไปหยังบ่
ครับบ่ยากดอก
ครับผม 26,000ครับพี่น้องโอ้เสียดายตัวนี้เอา
บ่ละเบอร์
บาระเบอร์ ครับขอบคุณหลายๆพ่อ <laughs> จำบ่เคยโทรหาของนะพ่อเนาะ
นี่ถ้าเขาโทรมา
<laughs> มันเลยจำบ่ได้ <laughs> เอาพี่น้องย่างมาเรื่อย อ่ะ มาเบิ่งสายนี่พี่น้องเอา สีเอาบักตาลสุกครับแม่ลูก ของไผนอนนี่ของพ่อเตะพ่อสวัสดีครับผม
ครับผม
มาได้ไสพ่อ
ไอ้น้องบัวครับผม
หนองบัวที่ทางไหน
ตำบลโนนราศีนี่ไหมครับ
อ๋อโนราศีเนี่ยเนาะโนราศีบรบือได้แม่ลูก
ครับ
อันนี้เอิ้นสีบักตาลสุกบ่ ลูกแม่พร้อมเนาะตัวนี้เนาะ
แม่
โอ
ท้อง6 เดือนกว่าครับ
้ แม่ก็ท้อง6 เดือนเอาผู้ใดมองหาสีดีครับพี่น้อง ราคามันสิบ่แห้งเท่าสีแดงเด้อพี่น้อง
แม่มันท้อง
แม่ท้องผู้ใดพ่อ ฮิวโก้ SP 006ครับพี่น้อง
รับประกันครับ
6 เดือนเตะ
ครับผม6 เดือนกว่า
ซื้อ2ได้3เนาะ ตัวนี้ลูกผู้ใดนั่นพ่อ
ไอ้ลูกผมก็
บ่แน่ใจ
บ่จำบ่ได้ครับบ่แน่ใจครับผม
อ๋อแม่สูงประมาณ150กว่านะครับแม่ลูกลูกแม่เอาสีบักตาลสุก แม่ท้อง6 เดือนกับฮิวโก้ครับ2ได้3ครบนี่เท่าไหร่พ่อ
ห้องไว้73ครับผม
73,000 บาทเนาะแม่ท้องอีก6 เดือนนะครับ
รับประกันท้องครับ
อ่ะซื้อ2ได้3ให้พี่น้องไปรุ่นเอา ตัวนี้ท้อง อันนี้ลูกแรกวะนี่
แม่นครับลูกแรกลูกสอง
ลูกแรกเนาะเอาลูกสองในท้องเนาะเอาพี่น้องเพื่อในท้องตัวแม่อีกพี่น้องกลุ่มเลย อ่ะ 73,000ราคาต่อรองเลยเนาะ ต่อรองได้แล้วก็ส่งได้ครับพี่น้องอ่ะแข้งขาใหญ่ดีเด้อครับลูก ฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ
063ครับ
063
025
025
8191ครับ
8191 ของ
โชคยุรีเจริญฟาร์มครับผม
โชคยังว่า
โชคยุริเจริญฟาร์ม
โชคยูริเจริญฟาร์มอ๋อขอบคุณหลายๆครับขอให้โชคมันๆครับพี่น้องอ่ะแม่ลูกลูกแม่พี่น้องถือว่าส่งลูกดีครับเนี่ยตัวนี้
มันกัด
อ่ะ สายอัดสายกัดเนาะตอนนี้นะลูกผสม อ่ะพาพี่น้องชมบรรยากาศย่างไปชมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้มื้อนี้งัวคึกคักเลยพี่น้องนี่ งัวพอป้าเดี๋ยวคนหุ่มเลยครับ 20,000 กว่า อ่ะพี่น้อง มันก็มีตัวถือตัวแพงนะครับพี่น้อง โซนนี้คนก็หลายครับเดี๋ยว โอ้นี่งัวผูครับนี่เอา งัวผูแต่ว่าเจ้าของมันอยู่ไสบ่นี่ <laughs> เสือลังสื่อขายกันนะพี่น้อง เอาพ่อชาติสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ขายไหมครับผม
บ่ได้หยังมาเดียวล่ะ
มีตัวพ่อ
ยุคคอกคนละปีแล้ว
โอ้ติอยู่คอก
บ่ได้ขาย
มื้อนี้บ่ได้มาติ
บ่ครับบ่
อ๋อมาเบิ่งเนาะ
ครับซื้อแล้วมันบ่ได้ซื้อ
อ๋อมาเบิ่งมายามเพิ่น
ครับ บ่ได้มาจับซื้ออยู่นี่ร้านบ่ได้ซื้อ
ของไผเนาะตัวแม่ลูกลูกแดงๆนี่
นี่เพิ่นซื้อกันนี่
เด้ ขายกันไป
ครับซื้อกันว่าแล้วซื้อกัน
เอาซื้อกันแล้ว โอ้พี่น้อง โอ้อยากขายตัวเดียวแม่ลูกแดงๆนี่ครับ ขายกันเลยที่พ่อตัวนี้
ซื้อแล้ว
โอ้ซื้อแล้วโอ
ครับ
ขายได้ไหมบ้อกเขาได้ไหม
แม่ลูกลูกแม่
ครับ
บาทที่สิขายต่อได้บ่เนี่ย
ครับ
<laughs> เอาแต่ว่าลูกแดงเนาะ
ครับ
ลูกแม่สีเม็ดข้าวเปลือกครับ หัวหลุนพร้อมลูกแดง
ลูกกับหัวหลุน
เดี๋ยวผมถ่ายข้างหน้าก่อน
มันเหมือน อันนี้มัน
อ่ะนี่นะพี่น้อง ถือว่าทรงลูกดีนะตัวนี้ครับโอ้แม่ขาวลูกแดงนะพ่อเนาะ
ถ่ายอยู่
เนาะ
ครับ
เอาลูกกระแดงหนาดีไหม ความสูงแม่ที่มัน140บวกนะครับตัวนี้
จักของมันว่าผมบ่รู้มันก็สิพุ่นอยู่ล่ะ
<laughs> แม่นเอาพี่น้องนี่แม่ลูกลูกแม่ เดี๋ยวไปสอบถามราคาเอาตัวนี้เพิ่นซื้อขายกันแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นสิขายต่อ พี่น้องผู้ใดมองหาแม่ที่ส่งลูกดีๆจังซี่ครับนี่ แม่ลูกลูกแม่ เดี๋ยวสอบถามราคามันก่อน โอ้เปิดราคาไหมเลยเปิดราคาไหมบัดนี้พ่อ
50,000ครับ
50,000เอา50,000แม่ลูกลูกแม่เนาะ
ครับ
เปิดราคานะครับ เป็นราคาเปิดนะครับพี่น้องเนี่ยราคาห้อง ถือว่าทรงลูกดีครับแม่ลูกลูกแม่ เปิดราคาไปที่50,000 บาท แต่งวดทองก็49,000 50,000หมดเลยเนาะ
ครับผม
อันนี้ออกลูกเป็นโตให้เบิ่งแล้ว
เป็นตัวแล้ว
<laughs> เป็นโตแล้วกับ50,000ครับ ราคาเนี่ยต่อรองได้นะพ่อ
ได้ครับ
ต่อรองได้พร้อมนะพี่น้อง
มันบ่ได้หลายดอกแต่ว่าพอต่อรองกันได้อยู่
เนาะพอต่อได้เนาะ
ครับผม
เปิดราคาไว้ที่50,000 บาทครับ ลูกแดงดีนะครับตัวนี้
เอาเบอร์โทรไปครับ
เอาพ่อหามฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ
08 089
089
943
943
4005
4005
พ่อหำ
พ่อหำจากไอ้
น้องพุ่มล่ะพ่อหำน้อง
บลเบอร์เลยพ่อ
ครับบ่
ขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชคมันครับพ่อเอาพี่น้อง
ครับ
อันนี้ของผู้ใดพ่อนี่
ของ ทั้งไหนผู้นี่ของ
เต้อ๋อเอาใจ ไอ้ซาโลเล่ครับพี่น้อง ไอ้ใต้ได้อีกตัวบ่มื้อนี้ <laughs> บ่ได้ จะบ่ได้อีหยังดอกติ อ่ะยางไม่เลื่อยครับพี่น้องเนาะเอาทางบุญกับเพิ่นก็มีการตรวจท้องนะครับ ตรงนี้มีหมอมาตรวจท้องนะครับ
มันตัวหนึ่งเนี้ย
พาพี่น้องชมบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศครับผม เอาซื้อขายกันแล้วบ่ครับตัวนี้ ตรวจท้องเด้พอดีครับผม
<laughs>
ตรวจท้อง
ผมก็บ่มั่นใจกันเนี่ย
บ่มั่นใจคือกันมาอันนี้หมอมาตรวจท้องครับ
มีจังขาย
ถ้ามีนี่ขายเท่าไหร่ตัวนี้ครับ30กว่า โอ้ท้อง5 เดือนมานะ
ขายบ่ขายลูกบ่
ขายเลยบัดนี้
ตำรวจละ
<laughs> เอาท้อง5 เดือนนะพี่น้อง
ครับ 32
ให้เบิ่งน้ำเนี่ยครับ <laughs> ให้ทายน้ำเนี่ยมันเป็นยังไงคันมันขึ้นคันมันท้องเห็นเป็นโตเลยเด้ครับ
นี่ครับส้นกระโหลกแม่น ส้นกระโหลกเต็มหัวเลย
อ๋อ โอ้เห็นกะโหลกเห็นหยังเลยติครับ
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องนี่เอาลักษณะการเบิ่งท้องครับพี่น้อง หมอมันมาตรวจครับ เป็นตลาดมาตรฐานนะครับผู้ใดซื้อขายกัน ตรวจท้องครับ เพื่อความมั่นใจทั้งผู้ซื้อผู้ขาย โอ้คน ซื้อไปก็โชคดีครับท้อง5 เดือนครับ ตัวนี้ อ๋อ30,000กว่าครับตัวนี้ อ่ะ พาพี่น้องมาชมต่อ ของไผนอนะมื้อนี้ครับผม
ของผมแหละครับแม่ลูกนี่ครับ
<laughs> เต้ อ๋อแม่ลูกที่พ่อเนี่ย
ครับ
โอ้แม่ลูกลูกแม่เท่าๆนั่นเต้
ครับ
อ่าอันนี้ลูกแม่พร้อมเต้
ลูกแม่
ป้ามันก็ส่งลูกดีเนาะตัวนี้เนาะ <laughs> เอาแม่ลูกแม่เท่าๆครับโอ้แม่ท้องไปพ่อ
แม่พ่อติดท้อง
แม่เพิ่งติดท้องเนาะแต่ว่าส่งลูกดีครับตัวนี้ แม่ลูกที่ท้อแม่แล้ว สูงประมาณ145ครับ ตัวนี้ครบนี่เท่าไหร่พ่อ
58ครับ
58,000เนาะ58,000 บาทครับแม่ลูกลูกแม่ แต่ว่าแม่บ่ทั้งท้องนะครับ แม่บ่ทั้งนิดผสม อ่ะลูกก็สูงประมาณ130บวกขึ้นแล้วครับ แม่ประมาณ140อันนี้งัวมาใส่พ่อ
แกดำครับ
แกดำเนาะเดี๋ยวมาคมเดียวติ
ครับตัวนั้นตัวหนึ่ง
ตัวไหน
ตัวติดกันล่ะ
เอาตัวนี้เอา ตัวนี้ท้องว่างบ่
สามครับพ่อท้องครับ
บ่ท้องเนาะท้องว่างอ่ะสูงมา140ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
23,000
23,000 บาทครับอ่ะเป็นงวดทองว่างครับ23,000ส่วนแม่ลูกลูกแม่ตัวนี้เปิดไว้ที่ 50,000เท่าไหร่บ่
58,000
58,000เนาะอ่ะราคาต่อรองได้ ฝากเบอร์พี่น้องได้พร้อม
095
095
561
561
2529
2529เนาะของพ่อยังครับ
ครับ วีครับ
พ่อวี่จากอำเภอ
สแกดำครับ
แกดำขอบคุณครับผมขอให้โชคโชคมันๆครับสวัสดีครับ อ่ะถือว่ามื้อนี้งัวหลายเด้อพี่น้องคนตลาดคึกคักนะครับมื้อนี้ เอาแม่ฝนจากบ้านขวาวก็มาเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก่อน เอาแม่ฝนสวัสดีครับผม มื้อนี้ได้มาบ่แม่มื้อนี้ ได้สาวน้อยเนาะแม่ฝนนี่เพิ่นสิมักแต่สาวน้อยเด้อครับพี่น้องเอาผู้ใดมองหาสาวน้อย ได้มาสองโตติแม่สองโตเอาสาวน้อยของแม่ฝนบ้านขวาว
แม่ท้องแม่
เอาแม่ทองแม่ทองแม่ทองบ้านขวาว แม่ทองบ้านขวาว ตัวละจะบาทละแม่จังซี่
ตัวละ19
19 19,000 บาทครับเอา เป็นราคาสาวน้อยครับสาวน้อยนี่ครับเอา บ่แม่นงัวผู้เด้อพี่น้องงัวแม่ครับพี่น้องตัวละ19,000พี่น้องมีงบหน่อยก็ซื้อเอาไปออกแม่แพร่ลูกได้ ราคายังต่อรองได้อีกบ่แม่
ต่อได้แน่
ต่อได้แน่เนาะบ่ได้ห้องหลายครับหมื่น
พันหลาย
ตัวละ19,000ครับพี่น้องเอางัวราคาดีๆถึกๆฝากเบอร์พี่น้องได้แม่
087
087
433
433
2318
2318แม่ท่องบ้านเป๋า เนาะแม่เนาะ
บ้านเขา
เอาขอบคุณแล้วแม่ก็ให้โชคหมานครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆ โอ้ ทางบุญเหมือนกับกำลังหาเสียงอยู่พี่น้อง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาทายตัวนี้มึงของไผ่นอนี่ขายกันไปครับผม
กำลังเว้ากันอยู่ค่ะ
โอ้กำลังต่อรองราคากันอยู่โอ้พี่น้อง
ครับ
เปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้39
เปิดไป39,000ทีนี่
ท้อง8 เดือนกว่าแล้วล่ะ
ท้อง8 เดือน ป้าจำได้2ตัวแล้วพ่อเนาะ
ครับ
เป็นรุ่นเอา ตัวนี้กำลังต่อรองราคาพี่น้องเปิดไว้39,000เอาสายกระทบครับพี่น้องเอาสูงสูง150กว่าครับเปิดไว้แค่39,000ได้พี่น้องตัวนี้ เพิ่นว่าท้อง 8 เดือน
เจ้าประกันท้องประกันท้องพร้อม
ประกันท้องพร้อมเนาะ
แม่นครับ
เอาพี่น้อง เอาผู้ใดมองหางัวท้องแก่ ฝากเบอร์พี่น้องได้บ่
ได้ครับ
เอาพ่อฝากเลยครับผม
083
083
3516
3516
844
844
ครับหอยโป้งแปดเปื่อยหน่อยครับ
พอพุ่งไปหน่อยเนาะนัดก่อนเราเจอกัน
แม่นครับ ครับแม่นครับ
ครับผมอันนี้ท้องก็บ่ได้พ่อ
ท้องพริกแดงครับนี่เนี่ย
โอ้พริกแดงพร้อมมีเอกสารใบหลอดเนาะ อ่ะ บราโวครับไอ้พริกแดง
ครับ
8 เดือนพี่น้อง งัวโค้งสั่งยังไงครับสายหูสายกระทบ
วันที่ 29 เมษายน
ออก29 เมษา
ครับ
พี่น้องนี่อีกเดือนเดียว บ่ถึงเดือนครับพี่น้องนี่
พ่อโทรบอกไอ้ตีกับนี่ไปส่งลูกเบิ่ง
<laughs> เอาให้เดี๋ยวมันต่อรองราคากันนี่ครับกันต่อว่าได้พี่น้องลองโทรมาสอบถามมานะครับตัวนี้39,000ครับงัวทอง8 เดือน อ่ะ อันนี้แหละครับคือบรรยากาศการซื้อขายงัวควายนะครับอยู่ที่ตลาดบ้านสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ประจำวันที่6 เมษายนพ.ศ. 2566นะครับ มื้อนี้ถือว่างัวควายแล้วก็คนซื้อคนขายก็เข้ามาหลากหลายเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเทาเงาะและก็ช่องทำกินที่สาร สร้างกินดีต่อพี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ